โอ้ยคนดูเยอะจังอะสวยครับขอบคุณค่ะ แล้วคือคนดูมาเยอะตอนนี้ผมจะไปแล้ว คน อะไรกันครับเนี่ย ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเข้ามาดูคอนเสิร์ตด้วยขอบคุณค่ะ จะละลายเลยกินไข่ต้มแบบ ฮะ กินอะไรไข่ต้มอ่ะ อันนี้เรียนชั้นอะไรวะ อุ้ยคน100หนึ่ง <laughs> 100กว่าคนแล้วดูอะไรกันนะ อ้าย เอาผมจะไปนี่มีบางคนมาดูเต็มเลย ถึงสองว่ะ แกล้งเล่นนะคืออะไรอ่ะมาดูชุดนักศึกษา คนคือมาจากไหนกัน มาเปิดแฟลชนั่นไงกูเปิดแฟลชแล้ว
แสงสวย
เออขอบคุณค่ะ ทุกคนเข้ามาดูตอนที่น้องรถจะไปแล้ว นานๆที่จะมาไลฟ์ด้วย ขอบคุณค่ะพี่เปิ้ลเนาะ ให้น้องเอิญชื่อเขาให้ชิน อ้าวผิดคนขอโทษขอบคุณผิดคน ขอบคุณพี่อะไรเนี่ยส่งของโอ้ยไม่ได้เชิญนะ หนูขอโทษหนูไม่ได้เชิญหนูจะกดเข้าไปดูชื่อพี่ ป้อนหน่อยป้อนอะไร น่ารักมากขอบคุณค่ะ อยากเรียกพี่ครับเกิด06อุ้ย จริงเหรอ อ๋อเกิด04เอง ขอบคุณสำหรับ ใจส้มค่ะ เอ้ยทุกคนทุกคนทำให้ผมติดใจนะครับแต่ผมจะต้องไปเรียนแล้วครับอรุณสวัสดิ์ครับ ผมต้องไปเรียนแล้วครับผมมี present งานครับทุกคน ถึง40ละกัน40ออกแล้วสวยมากครับกำลังพอดี ไปแล้วละ ไปแล้วเหรอ ไปไวจังสีดำ อะไรกัน สีดำอะไรกัน ปู ปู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 ไปละ เดี๋ยวก็จะ40แล้วนี่ ก็รอไปพร้อมกันนี่ไง40ไป พูดจริงเขาพูดจริงคืออะไรอ่ะ อะไรคือพูดจริงวะ อ๋อ โอเคโอเค ชื่ออะไรกันจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ พี่ไปทำงานแล้วนะค่ะโอเคค่ะ ตั้งใจทำงานกันนะคะ คนสวยครับแฟรงค์อ๋อ แลบออกมาแล้ว หาเรื่องอะไรไง สวยเลยสีขาวโอ๊ย อะไรสีของสีขาวกัน เห็นเนาะ เห็นกระโปรง เฮ้ย อะไรกันเนี่ย
เรียนสิขาด เฮ้ย75คนดูแล้วดูดิ
อุ้ย
เฮ้ย70แล้วอะ เขาดูเลยวะ เฮ้ย86คนดูแล้วอะ สวัสดีค่ะ เฮ้ยเขามาดูอะไรอะ
หนูท่าน้องปามนั่ง
เออ ลายสวยจัง ลายอะลายหน้าท้อง
ท้องแตกพี่
จะรีหวานเจี๊ยบพี่คนหลังหน้าคุ้นคุ้น
อืม
คุณปะ
จริงเปล่า ก็อยู่แถวๆนี้แหละหน้ากันเลยคุณ
อย่าหันหลังคุยกัน อย่าหันหลังคุยสิครับ เชี่ยนี่บูลลี่จัดอะ บูลลี่จังวะ ใครเนี่ย เฟซไลน์อะไรครับ โตไวจัง โอ้ยอย่าลาบใส่เขาดูอ่านก่อน99คนดูแล้วเนี่ย100ละ สวัสดีค่ะ FC จากบ้านใกล้เรือนเคียงค่ะ
เขาไม่บอก
เขา
เออเขา
ไอ้น้องเค้กไอ้น้องเค้กน้องเค้ก
อ๋อ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ คืนนี้พาใครมาหรือเปล่าคะ
หนูอยากได้หมูเด้งจังเลย
จัง แหม
อยากได้หมูเด้งจังเลย
ขอดูหน่อยผู้ใดอะ
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักเหมือนกัน อยากดูค่ะ
support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ
เอ้ย
มานั่งอะไรนะผมมานี่
ถ้าบอกไปครับ
เออขอบคุณค่ะ เฮ้ยเดี๋ยวหมูเด้งเร็วแพ้
ขอบคุณค่ะหมูเด้งค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณให้กูเห็นอย่างไร เขาไม่เคยกูออกแบบเลย
ออกเต้าออกเต้านางบอกได้มึงเขามากลางเพื่อนแล้วก็ขอสุดอย่าง นี่นะคะทุกคน นี่นะคะทุกคน อ๋อรักเพื่อนเนาะคนรั่ว
มันคนนี้พี่เจไม่รู้
พี่คะ support หนูหน่อยได้ไหมคะ ใครเนี่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีคนดู5คนค่ะ
สวัสดี25คนค่ะ
สายตามึงสมัยมึงดีอ่านออกได้ยังไงตากระดาษตัวบางอย่างอยู่มึงก็อ่านบ่ออก
กูก็ไม่เห็นเหมือนกัน
พี่คะเพื่อนเพื่อนหนูหัวเราะเสียงดังเพราะไหม เดี๋ยวเด้อ
ขายกูเหรอ ไม่มีคะแนนไม่ได้ เติมเน็ตให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
ใจเย็นค่ะ สรุปฉากแบบ
พี่เป็นลบเหรอคะ
แบบ
ปื๊ดเนี่ย อีกแล้วติอุ้ม เอามาขึ้นไปขืนวะ
ไม่ว่าถึงทำร้ายกัน
แบตเหลือเท่าไหร่
เบ็ดแล้วเหลือ 46
ไปเหลือ 75
65เชดอุ้มแบตมันคือเพิ่ม
ไม่กูชาติ
โอ้ยหาเลยว่ะ
หนูหาตังค่าเน็ตค่ะ
ไม่มีตังค์กินข้าวค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไหนอยากดูอ่ะ
เปล่ากูกำลังคิดบอกเลยเนี่ย
ผมไปซื้อของถ้าสิเอาทางหลังอีอย่างที่มันเกี่ยวกับรถสุริยะไหม
เข้ามาแล้วคอมเมนต์คุยกันได้นะคะ
ก็จะมีกาแล็กซี่อวกาศนาซา
ขอบคุณผู้ติดตามใหม่ค่ะ
ยาน
บ่ไป
ทำอะไรครับนั่งเล่นค่ะ สวัสดีครับเลยสวัสดีค่ะ
นี่กูเดียตอนแรกกูเดียไว้ชุดสูงของ
ก้าวหน้าติด น้อง
คือใคร
จากอันนี้
อืม
ก็สวยเนาะ
ส่งของขวัญให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
บอกเกินคือใส่บ่ดีเถอะวะ
มันไหลมันไหล
มันไหล
นี่กูกับ
น่ารักครับ
นี่ไงนี่
ว่าเขา
ขอบคุณ
ก็สวย
เสียแบบ
ค่ะ
นะมึง หรือเขาเฮ็ด
เบื้องไหลรวด
หรือเขาสิบ่เฮ็ดเป็นฉากหลังเขาเฮ็ดเป็นวงจังซี่ก็สวย นี่แหมวงจังซี่ข้างหลัง
กับบ่เฮ็ดฉากหลังเปลืองงบ
นี่ มึงเบิ่ง มันจังแบบว่าตามผู้ใดความปลอดภัยดีเนี่ยวงจังซี่ก็เฮ็ดได้สิ
มันอันนี้มันเป็นปีกหมวกห่างไอ้ปีกหมวกห่างว่ะ
หมวกห้างหยัง
หมวกห้างเดี๋ยวอีมุก
หมวกห้างหยังสารขึ้นมาอยู่ที่บ่นอกแมงปี
อุ้ยเอาเงินของไปซื้อใบละ 20แล้วมาตัดครึ่งกันนะมึง
ขอบคุณค่ะขอบคุณที่ ติดตาม
เฮ้ยเกลือไว้ไหน
ค่ะ
20 บาทก็ต้องบอกมันทำไทยไปแค่
เออกูไปล้างหมวกห้างพอกูหน้าอะไรจบ
เออนั่นแหละแค่นั้น
ขนาดมีเด่น
อันนี้กับเป็นผมลุย บ่หรอกเขาเป็นส่วนนั้นของเขาตัด
เอาเป็นกระดาษก็ได้หรอ
คอมเมนต์คุยกันได้นะคะ
แล้วอันนี้เป็นไงสังเคราะห์
อืมกันได้น้องบอกแล้วเขาก็ต้องใส่ถุงดำเพราะฉะนั้นเอามาพ่นเอา ซื้อสีจากกระป๋องหนึ่งสีดำมาพ่นเอาเลยเนี่ยมันจะพ่นมันจะลายสีพอดี
แต่นี่ก็
ขอบคุณผู้ติดตามใหม่ค่ะ
อืมพอดีสวย
แสดงว่ากระดาษ
โฟมน่ะสิได้
ลูกเสือลอง
โฟมเขาเอามาเห็น
ลูกเสือลองหน้าเหมือนเสือนะครับ
โฟม แล้วอัน
เออใช่ใช่
หนูเป็นลูกแมวค่ะพี่
อันนี้ก็
กับปีกหมวกคือกัน
เป็นหมวกมาเลย
แม่เขาบอกว่าลูกเสือทำหน้าเหมือนเสือหน่อยครับพอนะ
ไอ้อันนี้ก็คือมันจะมีหมวกเป็นสีหมวกเป็น
หมวกข้าง
อัน
เฮ็ดเมื่อใดเนี่ย
เฮ็ดเอาว่างก็เฮ็ดเลย
เริ่มมันเสาเลยไป บ่มีหุ่นว่ะอีตอมมึงไปยืนเป็นหุ่นแล้วกู
เอาหุ่นเอากูเป็นหุ่นกันได้
โอเคอีตอมใส่บ่ได้ดอกชีวิตนี้
เพนใส่สุดมันแบบ
บ่มีไฟใส่สุกรถหุ่นใส่เอาน้ำโกตัวเปิดสวัสดีค่ะ
อย่าเอาสิเกาะข้างหลังคืออหย่างเกาะวะ
คอมเมนต์คุยกันได้นะคะ
กูเขามีทางหลังบ่
คนงามสวัสดีครับสวัสดีค่ะเอ้ยครับมาจากไหน
เขา
มันอันเนี้ยคล้ายๆกระเป๋าอ่ะคล้ายๆเกาะแขนแบบเป็นเสีย
ครับ support พี่หน่อยได้ไหม
กูรู้แล้ว เขาเฮ็ดเป็นสูทปกติแล้วมึง แล้วเนี่ย
กูเปิดเมง
อันนี้มันบ่ได้หนักมันบ่อันเนี้ยมันเป็นเบา
ขอบคุณผู้ติดตามใหม่ค่ะ
มันเบามันได้ใส่ง่ายเนี่ยมันสิเป็นชุดมาสิเห็นบ่
นี่ขอบคุณค่ะ
ชุดมันก็สิมานำจั่งซี้
ขอบคุณดอกกุหลาบจากพี่หวานฉ่
มันก็สิเป็นเกาะเกาะข้างหลังค
มันน่ะ
ำใจคนงามเอ้ย
ล้ายๆกับสะพายกระเป๋าอ่ะ
มันน่าสิกอกับอันไหล่สองข้างแม่นบ่
ใจคนงามเอ้ยไหม
มันหลงดีเลยมันเกาะกับ
ขอบคุณค่ะ
คล้ายๆกระเป๋าเลยนะ
เออเออมันกอจั่งซี้เนาะ
เออ ตาซูกระเป๋าใส่กระเป๋าห่างกูเยอะเลยอันนี้เขากอันนั้นเลยเพราะ
นี่ขอบคุณของขวัญนะคะ
อันนี้ก็คนต้องขอบคุณน้องมาเดี๋ยวขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อ
คุณนอนไหวอยู่สิล่ะ
อยู่จังหวัดไหนครับอยู่มหาสารคามค่ะ
บ่แม่นอยู่เลยจ้า อย่าไปตั๋วลาว
อยู่สารคามค่ะ
อยู่ชายแดนค่ะ
อยู่เลยจ้า
สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วฝากคอจอให้หน่อยนะคะ
ไม่ต้องขอค่ะ
มึงหนีออกไปไป
I love TikTok
พี่นนท์เคาะจอให้หน่อยได้ไหม
พี่นุ่นเหรอ
ใช่ประมาณนี้
ขอบคุณผู้ติดตามใหม่ค่ะ
อย่าติดตามนะคะช่องนี้ไม่ดี
จอสิแตกโอเค
คือ
ใหญ่คือผ้ากันตาหักเถะ
นุ่นกาวกับกาวร้อนหรือกาวตาช้าง
แม่นบอก ขอบคุณค่ะ
แพ้ส่งของขวัญให้อีกแล้ว
หมวกสาร
ขอบคุณค่ะ
ตรงฐาน ฟิวเจอร์บอร์ดกระดาษลังตรงฐานไหนวะ
ฐานเหรอ
ฐานข้างหลังเหรอ
คือเมียเถอะเลี่ยนอีหยังเนี่ย
พี่คะกระสอบ
ฟิวเจอร์บอร์ดเขา
แพ้เขาส่งอีกแล้วแพ้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ กระสอบแผ่นปูนยาง
ขอบคุณดอกกุหลาบค่ะ
กระดาษลังอยากรู้ว่าข้างล่างทำแบบนี้ไม่ได้ถ่ายวิดีโอ
กูไม่แต่งงาน
ไปเท่าไหร่
เข้าห้องน้ำเหรอ
วันนี้เพื่อนไม่ไปด้วยเหรอทำไมได้ไปคนเดียวงับ
กูสิไปเขาอยู่ไกลขึ้นห้องกูแล้วใกล้เขาปะ
เออกูจะ
อีก 10 นาทีคือของเรียก
ไป จับจี
เขาใส่เวลาให้คุ้มค่ะ
ดวงจันทร์กระดาษแข็งเนี่ยกระดาษแข็งร่าง
ขอบคุณค่ะ พี่ขอหมูเด้งได้ไหมคะ
เครื่องมือกับกระดาษชุด นี่ไงสวมไหล่เลย
สวมอะไร
มันก็ feel แบบกระเป๋าอ่ะมึง
เป็นแบบ
ไพ่ใช่แล้วนี่เลยดึงมัน
เออพายใส่ไรนั่นก็สิเป็นพายใส่ไรแล้วมันก็สิเป็นโค้งอยู่ทางหลัง ถ้าทางที่ดีนะเลิศเออชุดนี้แหละมึง
ร้องเพลงให้ฟังก่อนหนูร้องเพลงไม่เป็น
ตามร้องเพลงให้เขาฟังก่อนเขาจะส่งมาเด้งให้
ลองเป็นเพลงศาสตร์ไหม
คนนอน นะ เนี่ยคนนอนน่ารักเหมือนบังคุง
บางคุง
ปังปัง
ปังคุงคืออย่าง
คน
คนเบิ่งต้องปังคุงวะ
นี่ กูอยากเห็นแบบนี้ กูเห็นอยู่กูคนหากูเห็นชุดนี้แหละ
คนรั่ว เป็นตานะกูคิดพอเป็นตาแบบมิกเลยว่ะ
อันนี้ใส่นะ
เต้นหมูเด้ง
มี
แพ้เต้นหมูเด้งเขาส่งหมูเด้งให้
หมูเด้ง
อันนี้จีบเขาเป็นยังวะ
ร้องเพลงก็ไม่เป็นเต้นก็ไม่เป็น
เดี๋ยวเพื่อนหนูจะบอกรักพี่10 ทีค่ะ ถ้าส่ง
ไม่ต้องส่งค่ะหนูไม่เอาก็ได้
ถ้าส่งหมามา สักสามตัวค่ะ
นอนนั่งเลย
เอา